น้องๆกำลังหาปลาอยู่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะหาได้ไหม ได้เยอะได้เยอะอยู่
ได้ไหมเที่ยวนี้
ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ครับ นี่บรรยากาศริมน้ำพาชี
นี่มันยังไม่เก่งนะเพราะมันงมมันไม่หลุดเลยนะมันลากหลุดมั่งอะไรมั่ง
นี่น่าจะเป็นปลา ท้องถิ่นน่าจะนะครับ ที่ปลาเรียกว่าปลาน้ำเชี่ยวใช่ไหม ปลาน้ำเชี่ยว นี่เดี๋ยวเรามาย่างเกลือน่าจะอร่อยครับ นี่เล่น ก็มากินปลานี้ดีกว่าน่าจะอร่อยนี่นี่นี่ นี่นี่โอ้โห
สดๆเลย
สดสดเลย สดสดเลยครับนี่สดสดเลยยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย เรามาย่างกินกันดีกว่าน่าจะอร่อย แต่ดูแล้วก้างน่าจะเยอะนะแต่ดูแล้วก้างน่าเยอะ เห็นลุงบอกลุงศรีบอก
เยอะ
นี่ลุงศรีนี่ ลุงศรีก้างเยอะไหม
ย่างเยอะเนี่ย
ก้างเยอะต้องย่างเดียวนะ
ย่างแล้วก็เกล็ดค่อยๆเกล็ดกินย่างให้กรอบๆก้างฝอยๆนี่เรียบร้อย
นะ
ปันเราดีๆเนี่ย
ยังดิ้นดิ้นเลย
กำลังทอดอยู่เนี่ย
เดี๋ยว ดูอีกรอบลงอีกรอบครับลงอีกรอบนะ
เนี่ยมันถกแล้วตีนมันลอยปุ๊บมันจะหนีออกหมดถ้ามันงมนะหมดมัน
พวดเลย
ปล่อยอิสระ คือเอาที่ติดที่ไม่ติดไป
ปลานี่ปลานี่
หินตรงนี้กับผมมือ
ได้ไหม อ้าวงานนี้ไม่ได้ครับว้าว แต่เมื่อไรวันนี้เราได้มัน6 ตัวแล้วเราลองกินดูมันอร่อยไหม เดี๋ยวมาลองกินดูว่ามันอร่อยไหม
ลูกวันนี้เนี่ย อ่ะ
แล้วนี่โน่
นี่ดิทอดปลานี่ทอดแหนี่ดูดิโชว์หน่อยดิเก่งไหมนี่ทอดแหกันครับวันนี้เด็ก นี่ได้ปลามาตัวดูเขาเรียกว่าปลาอะไรอะครับ
ปลาน้ำเชี่ยว
ปลา
ฮะ
ปลาน้ำเชี่ยว
หางแดง
ปลาน้ำเชี่ยว
ปลาน้ำเชี่ยว
เออ
นี่ปลาน้ำเชี่ยวครับขอดูแป๊บนึงนะ นี่ปลาน้ำเชี่ยวครับปลาน้ำเชี่ยว
เอ
เดี๋ยวเปิดดู
อเนี่ย
นี่ปลาน้ำเชี่ยว
<laughs>
นี่เป็นน่าจะเป็นปลาท้องถิ่นที่เนี่ยครับที่ ลำพาชีใช่ป่ะ
ตามมาที
นี่ในวันนี้เมื่อวานได้กี่ตัว
เมื่อวานไม่ได้มา
ฮะ
เมื่อวานไม่ได้
แล้วนี่ได้กี่ตัว10 ตัวเหรอ
วันนี้
โอ้นี่น่ากินนี่โอ
หาไปแกงแล้วพอ้แล้วเนี่ยพอแกงแล้วนี่จะขายแล้วโอ้โหร้ายจริงๆ
สบายเลยเนี่ย น่ากินครับ
เมื่อเช้าก็ได้
ตัวประมาณ2 นิ้ว 2 นิ้วได้ครับน่ากินเนี่ยโห
เขาเรียกหางแดง
ย่างเกลือเนี่ยเด็ดเลยเนี่ย นี่ดูเด็กดูนี่มืออาชีพมืออาชีพนะครับ นี่มืออาชีพนี่น่าจะเป็นปลาลำน้ำชีครับ
นี่กำลังทอดเอาละอ๋อถ่ายรูปเลย
ปลาลำชีเดี๋ยวดูแป๊บนึงครับแป๊บเดี๋ยวรอดูเขา นี่ดูเด็กหน่อยครับฝีมือว่า นี่ เล่นไปแล้วครับ
ได้เปล่าได้เปล่า
ได้เปล่า นี่ครับ
ร้ายจริงๆที่หนูยอมรับเลยว่ะ
นี่ วิวริมน้ำ ตอนนี้น้องๆกำลังหาปลาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ปลาน้ำเชี่ยว
ครับ
ปลาน้ำเชี่ยว
โอ้โห โอ้น่ากินเลยครับตอนนี้ ปลาแล้วน่ากินมากเลยครับ เห็นไหมครับปลาน้ำเชี่ยว เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ ว่าปลาเป็นไง ครับเดี๋ยวลองดูไปเรื่อยผมว่าน่าจะย่างสัก6 ตัว นี่ปลาน้ำเชี่ยว น้องลูกน้องเขาเรียกนะปลาน้ำเชี่ยวผมไม่รู้เรียกปลาอะไรนะ เรามาย่างปลากันครับปลาน้ำเชี่ยวครับเอ้ยไม่ได้นี่หว่าอย่างนี้นี่หว่า ตอนนี้เราก็ย่างปลาดูแลสีสันน่ากินครับนี่ โรยเกลือหน่อยๆครับ ปลาน้ำเชี่ยวปลาน้ำเชี่ยว นี่ขึ้นมาจากแม่น้ำนี่สดๆเลยนะ ตอนนี้ก็น่ากินแล้วครับนี่สีเหลือง ท่าทางจะอร่อย น่าต้องเตรียมข้าวเหนียวเนี่ยก้างติดคอ นี่ครับนี่ดูสีสันก่อน ไม่ได้เอาไส้มันออกด้วยเนี่ย ไส้สาหร่ายยัดเต็มท้องเลยอร่อย ไส้สาหร่ายยัดเต็มท้องเลย กินได้ไหม ไม่ได้เอาไส้ออก นี่น่ากินนะครับสีเดี๋ยวดู นี่สีสัน ครับนี่แล้วก็เดี๋ยวจะมี ทำ หมูเกลือตะไคร้ย่าง ครับนี่เดี๋ยวให้ดูหมูเกลือตะไคร้ย่าง
น้ำนั่งหมูส้ม
ครับนี่ก็อร่อยนี่ ครับปลา ครับนี่สีสันดูนะ เหลืองๆเลยครับ ผมก็ไม่เคยกินปลาตัวนี้นะ น้องมันเพิ่ง ทอดแหมาเดี๋ยวมาลองชิมกัน เดี๋ยวรอสุกก่อนเดี๋ยวผม จะดูการกินเป็นไงเนื้อเป็นไง ครับลองดูเนื้อกัน ลองดูเนื้อครับ หนังใส่เกลือกับกรอบๆอร่อยอีกแค่ร้อนเลย <laughs> ร้อนร้อนร้อน อร่อยครับอร่อย หนังเค็มๆมันๆดิ เกล็ดมันอร่อย ดูถอดไล่ในท้องมัน ตัวนี้ไม่มี ใช้ได้ครับเนื้อใช้ได้ อร่อยอร่อยแต่ร้อนไปหน่อย <laughs> ร้อน ครับ เนื้อพอได้ครับ ดูเนื้อ เดี๋ยวก้างน่าเยอะครับปลาสายพันธุ์นี้ก้างน่าจะเยอะแล้วครับ ปกติอยู่แล้ว แต่ก็ต้องกินก็ต้องระวังกันนะครับ นี่ผมซื้อ8ตัวให้น้องไป1,000เฮ้ยให้น้องไป100 8ตัวให้น้องไป100ครับ ครับ อร่อยอร่อยครับ ปลาน้ำเชี่ยวปลาน้ำเชี่ยว อร่อยอร่อย ได้มา นั่งกินหน่อย ได้ มาคนตัวตูนนะ